สบายดี เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะมื้อนี้ sakjeuk ก็มาอยู่ที่วัดบ้านนายาวเนาะมาอัปเดตสถานการณ์ว่าวัดเฮานี้ไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิมา อ่าถามข่าวถามข่าวเนาะแล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้ซอยกันประกอบส่วนเนาะขอบใจบ่าวบุญนำเนาะขอบใจ เอฟ ซี เผ่าตองเหลืองเนาะขอบใจ อ่าเจ้าศรัทธาทุกทุกคนที่ร่วม บุญร่วมกุศลกับทีมงานของพวกเขาเนาะโอเคเดี๋ยวสิพาทุกท่านเข้าไปในวัดเลยไปนำกันพี่น้อง
ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็การจัดตั้ง หยังต่างๆเนาะเพิ่นก็ร่วม จิตร่วมใจกันเนาะตะกี้นี่โอ้เขามาบ่ได้ได้ได้อยู่นี่นะเนาะเขามาบ่ได้ได้เนาะ <laughs> ดินก็ลุบเนาะแล้วก็มีต้นหญ้าต้นหยังเกิดขึ้นเนาะฉะนั้นอันนี้ก็ทีมงานอ่าบ่าวบุญนำบ่าวsakjeukบ่าวกีแก้วก็มาซอยกันเนาะ ระดมเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะเพิ่น อ่าถวายให้เพิ่นนี่ถึกอยู่ สิบแปดล้านสี่แสนเนาะจังจือเนาะ แล้วก็สำหรับหอกองนี่เนาะพี่น้องเนาะ หอกองนี้เนาะบ่าวsakjeukกับครอบครัวก็ช่วย อ่าส่วนหนึ่งเนาะทางบ้านเพิ่นไประดมเนาะ ก็ช่วยส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็อ่าอันโตซีนานี้เนาะก็ก็เพิ่นก็ไประดมคือกันเนาะแล้วก็บ่าวsakjeukก็ยังได้ถวายอ่านางแม่ธรณีเนาะ นางแม่ธรณีเนาะ เออคือให้อ่า ให้เป็นที่สักการะหั้นแหละเนาะเพราะว่านางแม่ธรณีนี้ก็มีส่วนสำคัญเนาะ ที่มี ประวัติความเป็นมาติดพันกับอ่าพุทธศาสนาเนาะฉะนั้น อ่านางแม่ธรณีนี้ลูกชายของsakjeukหั้นแฮปปี้หั้นเพิ่นจะมีความศรัทธาของเพิ่นเนาะเพิ่นศรัทธานางแม่ธรณีเนาะก็เลย ถวายนางแม่ธรณีให้เนาะ นี่คือบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกนี่เราจะเห็นแบบว่า เด็กน้อยๆเขาวัดเขาว่าเนาะ เด็กน้อยๆเขาวัดเขาว่ามาหลินอยู่วัดเนาะเป็นบอลหลินบอลหยังวันศีลนี่เต็มเลยพี่น้องเนาะจะเห็นเอ่อเด็กน้อยๆนี่นุ่งสุดขาวเนาะ เต็มอันนี้ก็คืออ่านายสร้างเพิ่นเนาะ นายสร้างเพิ่น กำลังอันน่ะ บุกบืนสู่งาน โอ้มื้อนี้แดดร้อนหลายเนาะ
แดดหลายแดดหลายควรสมควรแดดนี่
แดดหลาย
ร้อนหลายมื้อนี้
เดี๋ยวมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่น เอ่อฝากเอ็มร้อยมา
เออ เอาขอบใจขอบใจ
เออ <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝาก ฝากเอ็มร้อยมา
คันมีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาตลอดเวียงนี่ก็สิเลี้ยงไว้กับ
<laughs>
ฮ้อนก็จะขึ้นได้คันฝากมาตลอดนะ
เด้เนาะ เดี๋ยวสิเป็นเป็นจะได้อันอันโตอันนี้นะนะ โตหลังคานี่หม้อแล้วบ่
เออใกล้จะสำเร็จแล้วนี่
ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ อ่าเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพายางเข้าไป อ่าไปเบิ่งข้างในว่าเป็นจะได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เนาะ อ่าเบิ่ง อ่าฝั่งนั้นแม่นเพิ่น ฝั่งนั้นแม่นแล้วเนาะ
ฟานั้นเฮือสำเร็จ
สำเร็จแล้วเนาะยังเหลือแต่ฝั่งนี้เนาะ
ตอนนี้สำเร็จแล้ว
ฝั่งนี้แหละจอด
แต่นี่เล็กยังอยู่หันประมาณยี่สิบเซนนี่เลย
เหล็กยังเหลือยี่สิบเซนเนาะ
ยังบ่บ่พอนะเล็กนะ
เหล็กยังบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ
แฟกมุกหน่อยนี่เอง
หมกตัวนี้อีกเนาะ หมกตัวนี้อีกเนาะพี่น้องเนาะ
ประมาณเท่าไรเล็กใหญ่ขนาด
หมกตัวนี้ยังบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ
เออเล็กสี่แปดนี่ประมาณยี่สิบเซน
เนาะ ยังเหล็กสี่แปดประมาณยี่สิบเซนเนาะ
เล็กหน่อยหันประมาณ ห้าสิบบอก
เหล็กหน่อยนี่ยังประมาณห้าสิบเซนพี่น้อง เนาะ ถือว่า อ่า เป็นหูเป็นทางสำนีเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าเพิ่นจอดแล้วยังก็เกียมมุงเลยเนาะพี่น้องเนาะเกียมมุง
แม่หน่อยยังมุกหน่อยนี่เล็ก
ยังมุกหน่อยเนาะ ยังมุกนี่พี่น้องเนาะยังมุกนี่ นี่ก็คือบุญรอดเนาะพี่น้องเนาะซื้อบุญรอดคือกันเนาะ จะเป็นควายบุญรอดเนาะเพิ่นก็ โอ้ยห่วมสร้างสาวัดว่าได้เพิ่นนี่ก็ได้เนาะ
ไปไปกินเขาไป เขาซอยก่อน
อัน โอ้หนองลำแคน
เอา
มื้อแลงไปเล่นน้ำเด้อ อัน โอ้ได้ยังกินนี่นะ
เออกินน้ำกันเลยอาหารหลายอย่างเลย มีทั้งปลาเต้นมีทั้งลาบนก ก้อยปลาสมผักปลาปิ้ง
เอ่อ
หลายเมนูเลย
ก้อยปลาเนาะ
กินน้ำกันกินข้าว
อืม น้องลำแคนกับพ่อตู้เนาะ พ่อตู้นี่ก็มากิน ข้าวอยู่นี้เนาะ มาซอยเวียกซอยงานแล้วก็กินข้าวกินน้ำอยู่วัดอยู่ว่าเนาะตู้เนาะ
เนี่ย เนี่ยตอกอันนั้นแหละ ใครดูเสาเนี่ย
ยากเนาะ
เรื่องตักก็มีเรียบร้อย
อันนี้แม่นอันนะ ไม่ออกคำวัดเนาะเป็นเฒ่าคำวัดเนาะ ประจำอยู่วัดเลยเนาะ
เขามากับอีจังที่นี่จี
ทางเลยจำเลยนะ
ไปไหมไปทำไมไหม เอาหมดแล้ว เอาอย่างที่เขาเฮ็ดซอยได้ป่ะ
ไม่คัดไม่แจ้งต้องไม่คัดไม่ ก็บอกอ่าพายนั่นนั่นจงไว้ให้ค่อยเด่นน่ะค่อยเล่าน่ะ แต่ว่าข้างนักค่อยหู
โอ้มีขาง่อยอีกเนาะผ้านี่เนาะ
ไม่หรอก ไอ้ป้าปิ้งเดี๋ยวเอา ตั้งนี่ มือกินเยอะเลยเขาพูดกินน้ำเลย
ป้านี่ป้าสดๆที่นี่เนี่ย
แม่ละว่าป้าคือโตงอยู่เนาะ
ว่าซีมึงเลยโอ้มีหอดปลานิ่นเนาะสงสัยเขาเลี้ยงมันบ่
แม่นอยู่
วัดนี่น่าเลี้ยง
อืม
ออกสารมัน
ไม่เอาลงกันกันไหมเอาไป
โดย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  นี่ก็เป็นกำลังเฮ็ดช่วยให้เนาะ ว่า ทาง เฮ็ดบ้างเนาะเฮ็ดบ้าง
มันไม่รู้นะ ท่าท่า
อยากได้เด้เนาะอยากหวยเนาะ
ถามแต่ก็ยังเฮ็ดพร้อมแม่ เพิ่นว่าเฮา
อัน ผู้เฒ่าอยู่นี่แม่นอันคันสิเว้าแล้ว เป็นอันน่ะพนักงานแบบว่าบ่ได้จ่ายเงินเดือนนะเนาะพี่เฒ่าเนาะ
อยู่วัดอยู่ว่า
อยู่วัดอยู่ว่าเนาะ
ลำยาก
เนาะ
ทอง
หลอกเอ็มลอยก็ซื้อ สิสู้เพิ่นเนาะแม่เนาะ กินแม่กินแม่กิน
บ่โดนละเบิ่งในแม่แม่น่ะ อันนี้ตูนเนาะ บ่ฮู้ เพิ่นถามหมดนี่อัน เอาพ่อเมียนี่มักกันแล้วมีเงินแต่งบ่ยังแต่งบ่มาแต่งบ่บ่ มักกันแล้วก็มาอยู่นำกันนะล่ะบ่ได้แต่งบ่ได้แปลง
พี่น้องเรากัน
แล้วอันเมียก็ตายปะลูกก็ตายปะมันอยู่คนเดียวตายปะ ดีหายเห็นเจ้า มันเข้าจาน
ที่นี่อิ่มแล้วลำแคน อิ่มแล้ว
สบายดีนะเพิ่นว่า
บางเทื่อก็มาไม้ทับหัวตายบางเทื่อก็เสือกินนี่เขาบอกว่า ผิดที่เท่าไหร่ อ่ะก็พี่คนมันโอ้พี่น้องเอา
อืม สบายดีงามๆดูสบายดีจะได้
นั่งดีๆนั่งดีๆ
นบนบเด้อ นบบ่นั่งนบงามๆสบายดี สบายดีท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
นกดีๆแม่แดอย่าสั่น
เออ
เสือ
เราเว้าบ่คอดนะเนาะ
เรา
อืม
เบาเราสู้
ลูกเรียนอยู่ห้องปใด เรียนอยู่ห้องปใดลำแคนอยู่ห้องปใด ฮะปหนึ่ง โดย อิ่มแล้วกินข้าวนะ
ป้าสำเร็จ
อิ่มแล้ว อืม
สลัดสะเร็วน่ะ
ขนาดตัวอยู่ในบ้านก็ยังบ่สู้กับป้า
อ่า สิมีแต่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าหากท่านใดอยากประกอบส่วนเนาะ อยากประกอบส่วน ช่วยเหลือวัดว่าพุทธศาสนาก็คือดังนายสร้างได้ เว้าไปเนาะเหล็กก็ยังบ่พอพี่น้องเนาะ เหล็กก็ยังบ่พอเนาะยังบ่พอมุกตัวนั้นเนาะ เหล็กก็ยังบ่พอมุกตัวนั้นเนาะ เหล็กนะ แล้วก็ทาง เอ่อกะโหลปูพื้นเนาะ ทางอ่าหล่อพระพุทธรูปเนาะ ก็ แล้วก็ยกยอดช่อฟ้าเนาะถ้าท่านใดอยาก อ่ามีส่วนร่วมก็สามารถอ่าประสานหาทางทีมงานของพวกเราได้เนาะ หรือว่าท่านติดตามทางช่อง บี เอ็น ชาวลาวก็สามารถประสานหาทางช่อง บี เอ็น ชาวลาวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขอขอบมกขอบใจและเจ้าศรัทธาทุกตนทุกองค์เนาะที่ ให้การช่วยเหลือเนาะให้การสนับสนุนวัดว่าพุทธศาสนาเนาะ เพราะว่าวัดนี่ก็คันสิเว้าแล้วก็ อ่าวัดนี้เนาะ บ่ได้สร้างเพื่อไผเนาะสร้างเพื่อบำรุงพุทธศาสนาเป็นบ่อนศิษย์สอนเป็นบ่อนอบรม ให้อ่า ผู้คนนี่เข้าถึงธรรมะเนาะ เพราะว่าธรรมะนี้จะเป็นสิ่งที่เกลาจิตใจให้ อ่าคนนี้เนาะ ได้ร่ำได้เรียนได้รู้เนาะบ่แม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะศีลห้านี่คือหลักวิทยาศาสตร์เนาะคันผู้ใดปฏิบัติศีลห้าได้ก็คือผู้นั้นก็ ก็เป็นคนดีผู้หนึ่งหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดผิดกฎหมาย อ่าบ่เฮ็ดผิดบ้านผ่านเมืองเนาะศีลห้าก็ครอบคลุมไปหมดทุกอย่างเนาะศีลห้านี่เป็นหลักวิทยาศาสตร์เป็นกฎหมายของอ่าพื้นฐานของโลกเนาะ ฉะนั้นการสร้างสาพุทธศาสนาก็เป็นบ่อนหนึ่งที่จะสอนให้คนนี้เข้าถึงธรรมะและก็เข้าถึงคุณงามความดีตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นเนาะก็คือว่าสร้าง สร้างอ่า ศาสนานี้ให้กับโลกเนาะให้กับเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะ ฉะนั้นท่านใดอยากมีส่วนร่วมเนาะทางวัดก็ยังขาดเคินเนาะปัจจัยอ่าวัตถุสิ่งของเนาะทางไอ้จั่วก็ยัง ทางไอ้จั่วก็ยังขาดอุปกรณ์การศึกษาเนาะหลายๆทางแต่ว่าท่านใดอยากซอยอุปถัมภ์ค้ำสู้เนาะมื้อนี้เพิ่นก็ไปโรงเรียนหมดเนาะไอ้จั่วน้อยก็ไปโรงเรียนหมดเนาะมีแต่ไอ้จั่วใหญ่บ่ได้ไป ไอ้จั่วใหญ่เพิ่นซอยเวียกอยู่วัดอยู่ว่าเนาะอ่ามาฮอดนี่ก็ขอขอมกขอบใจเนาะอ่าชาวพุทธทั้งหลายแล้วก็อ่าที่ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตามรายการเนาะขอให้ท่านจงมีความสุขเนาะก็ให้มีกุศลร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าอ่าลำแคนว่าเป็นบ่ sakjeuk channel บ่เป็นบ่ สักจึก
เป็น
บ่เป็น <laughs> บ่เป็น <laughs> โอเคโอเคโอเคอ้าวบ่เป็นก็บ่เป็นเนาะมันน้องเว้าบ่เป็นเนาะโอเคอ้าวโอ้มาแต่นี่ก็มานบคักแน่เนาะนี่มานบคักแน่โอ้เพิ่นนี่ก็สร้างไหนนี่น่ะเบิ่งแม่นี่น่ะบ่ได้แต่งเลยนี่น่ะเพิ่นเพิ่นนั่งตอเหมาะเลยนี่น่ะ
กินแต่
นบเนาะ
อยู่วัดนี้
จังซี่แหละเนาะ
เข้าพักกับสัตว์แดงมันบ่กินก็มันยันผิดเดือน
โอ้ย่านผิดเดือนอีก
แม่เอาเกลือ
โอ้
จานเข้าละลาจุบัน
โอ้
ผิดเดือนก็มาอันกินวัดเจ้าได้แม่แดงออกมาเข้าข้าวข้าวข้าวเห็นมันบ่ได้นะ
เอ้ามีหยังสิเว้ากับท่านผู้ชมบ่แม่เฒ่าฝากฟังหน่อยดูวัดว่าเฮานี่นะ
กระจายก็อีแม่นี่ก็อยากให้ลูกเพิ่นมาซอยอีแม่ให้มันแล้วอัน <laughs> วัดว่าห้ามคนเจ้าอีเดียวก็เฮาลูกเพิ่นเนี่ยอัน
จิตเชื่อใจนำลูก
ซอยคนค่อยนำ บ้านนำเมืองนำพี่นำน้องมาซอยอีแม่
เอาบ้านเอาเมืองสร้างวัดศาสนาเฮานี่ให้มันหุ่งเรื่องเรื่อง
ให้มันแล้วสาสิ อย่างนี้เหล็กฮอดร้อยปลายตู้เพิ่นก็
เออน้ำใดได้ ดับได้ดีได้เป็นหั่งเป็นมีได้ดีดีงามก็บ่กลัวแต่ลูกแต่เต้าหั่นแน่
พอเฒ่าเว้าว่าเหล็กยังร้อยปลายตู้ คันถ้าได้เหล็กกันมาแล้วเราก็จะได้อันมุงให้แหน่
เออ อันว่า
แล้วก็อยากให้ลูกให้มาซอยอีแม่ไวๆนี่แหละ
เออให้ได้หน้าได้ตาบ้านเฮาได้หน้าได้ตาลูกเต้าทุกผู้ทุกคน
มาซอกคนครัวซอยอีแม่แด่ซอยม่อมแด่
เออเฮาช่วยเพิ่น
เออแม่ออกนี่ก็มาอยู่บ้านนี่ซุมือมาอยู่วัดเนี่ยซุมือซุมือน่ะ
เอาคนนั้น
แม่นี่เป็นผู้มานึ่งข้าวขัวกินอยู่วัดเนี่ยก็ยันว่าบ่จักปะม่อมลูกก็เป็นผู้ห้ากินที
โอ้จิตเศร้าใจนำ เฮาเบิ่งวัดเบิ่งว่าเพิ่นเฮาเพิ่นมาสร้างนี่ตั้งแต่เมืองเรื่องเรื่องเอาหน้าเอาตาเฮาไว้เอาหน้าลูกหน้าเตามอมลูกเฮานี้ไว้
ห้าได้ก็บ่พอ อยู่ดีมีแฮง โอ้เฮา
เออตกจะลูกคุกจะล้านมามัน
อืมเฮามีหันลำหันรวยอยู่ดีมีแฮงรุ่งเรืองเรื่องแรกคือสร้างวัดสร้างว่าหั่นแหละ
เพิ่นถามว่าเพิ่นฮู้ว่าเป็นจะได้จะได้นะก็มาสร้างนะ
อืม
แล้วเพิ่นอันนี้
เฮาลูกเจ้านั้นเฮาบ่อนหั่งคังมีเฮาอยู่ดีมีแฮงเฮามีโชคมีลาภเฮามาซอยอีแม่นี่ <laughs> ไวๆเร็วๆเด้แม่ว่า
ก็สำเร็จจ้า ได้หน้าได้ตาทางบ้านทางเมืองทางลูกทางเต้าแน่ทาง
อืม คันวัดไสก็มันแล้วก็แม่ก็ว่าวัดลูก
เออมอมลูกมอมเต้าของเขาได้หน้าได้ตา
ทั้งสองทั้งสาม เป็นสามเป็นสี่พุ่นแน่เนาะ แต่เพิ่นมาซอยนี่ก็สามคนแล้วนี่ก็มอมลูกแด้แล้วอีแม่นี่มีแต่ตีนแต่มือ แหงเด้ออยู่สกดีต่างประเทศประเทศกา
ภาพเข้มแข็งห้าเบียร์ห้าเงินเท่าใดห้าม่านห้าลำห้ารวยบ้านเนี่ย
สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงฮะ โชคมีลาภเด้
ห้ามีโชคมีใจ
อสี่ร้อยล้านมาซอยอีแม่ได้พร
สาธุเนาะ
ค่ะ
อ่า ขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้ออ่า ก่อนจากลากันในมื้อนี้ ขออุชัยอวยพรแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน และเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่เคยร่วมกินร่วมทาน ขอให้ท่านจงมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ซื้อได้ขายหมาน มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ร่ำรวยร่ำรวย